มันหน่อยเดียวจะระเบิดไหม
ไม่ออกมันอย่ามันโหมไม่งูได้ดิ หายหาแล้ว มันทำอะไรไม่ได้มันไม่มี มัน
ฉีดน้ำหน่อยฉีดน้ำ
พ่นได้พ่นได้เลยพ่นได้พ่นเลยถ้าพ่นไม่ได้ออกมานะอย่าจะเข้าไปเสี่ยงนะถ้าพ่นไม่ได้ออกมาเพราะมัน
พ่นฝั่งนี้น้ำมันไหลอยู่
มันไม่นี่ไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้โหพี่ดุล หมดเลยอ่ะทำมีทางไหนเนี่ย แล้วช่างมันไม่นี่เหรอ
ช่างก็วิ่งไปแล้วช่าง
ไอ้ห่ามันน่าจะรู้นะแม่งพอรู้ว่ามีอะไรหน่อยมันน่าจะตีหน่อยเรา หมดเลยพี่ดุลเลย ผมเห็นตรงนู้นนะผมทิ้งหมออยู่เฮ้ยฟันอะไรวะน่ะผมชวนไงนี่เลย
มารอเรืออยู่ใช่ไหมผมเห็นควันพี่วิ่งมาควัน
เออผมนึกว่าเลยฟันในนี่ทอยเสียหมดเลย
ที่ว่าควันซอยเสีย
เย่มันต้อยเสียตรงนี้ปุ๊บมันไหม้
หมดเลยพี่ดุล
กลัวมันระเบิดอะมันระเบิดปะเนี่ย
ไม่
ฉีดได้เลย
มัน ฉีดเหนือได้เนี่ยอย่างเงี้ยได้เนี่ยพยายามเหนือลมไว้ แล้วตรงกี้ผมแจ้งโอเชียนโอเชียนแม่งยังไม่ออกมาพี่หนิงก็หาว่าผมพูดเล่นมั้งอ่ะ
ไม่มีใครใจเท่าอุดมศักดิ์แล้ว
พอดีพอเรือ ซ่อมเครื่อง ว่า ตามที่สันนิษฐานน่าจะท่อไฟเสียไหม้ ใช่ ไม่มีครับมีแค่ช่างเครื่องทำงานสวิตช์เครื่องแค่ตอนเช้า
เจ้าหน้าที่ ป้องกัน ระยะ
ยังไงครับวิ่งกลับมาไหมเหรอหรือว่าไง
ไม่อยากท่อ อาจิวถอยหลังได้ไหม
น้อยพี่น้อยบอกใช้รับโทรศัพท์ผมหน่อย